อ่าครับ มื้อนี้จะ พา มาเล่นบ้านเกิดนะครับผมกาฬสินธุ์ หมองเคย ย่างหมองเคยเที่ยวครับ ไป สวนครับนี่เอิ้นว่าสวน หน้าอยู่แถว บ้านนะครับผม อีสานเท่ากับว่าหน้าตีนบ้านแหละครับ ใกล้ๆบ้านครับย่างไป โอ้เปลี่ยนแปลงไปหลาย น้ำคลองก็ยังไหลดีคือเก่าอยู่ครับผม น้ำคลองเขื่อนลำปาวครับผม เขื่อนลำปาว อ่า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ อันนี้เพิ่นด็อป น้ำตกน้ำตกครับผม เออ ทางไปแต่ก่อน เป็นถนนลูกรังตอนนี้เขาคอนกรีตแล้วครับผม เริ่มคอนกรีตไปแล้ว มีเสาไฟมาถึงแล้วหมดแล้วเจริญไปหมดแล้ว มีน้ำคลอง โอเคครับผม